ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฟางก็บ่ค่อยได้เข้ามาเนาะค่ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็คายาก น้องเชลโลเข้าโรงเรียนจ้า คิดอยากกินตำกุ้งสดค่ะ แล้วก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องนำค่ะ มาทักทายกันเนาะค่ะ มื้อนี้คิดอยากกินแบบนัวๆ เผ็ดๆ นะจ๊ะ ลืมใส่กระเทียม ตาย คือสิแซ่บ ซอยใส่ก็ได้เนาะ ได้กินคือเก่า ใส่ใบหอมเปรย์เนาะจ้ะ มันจั่งหอม สีสันน่ารับประทานด้วยค่ะ ผักกับ จะแซ่บจ้ะ น้ำอุจุเลย ใส่ข้าวปุ้นพอดี แซ่บจ้ะ มา มา เชิญแซ่บนำกันพ่อแม่พี่น้อง ว้าย ตาแซ่บพี่น้อง น้ำมะพร้าวหอมๆ ความแซ่บระดับ 10 บ่มีหมู่ก็เหงาเนาะจ้ะ น้องเชลโลไปโรงเรียน เขี่ยวแต่ให้แม่ไปฮับไปส่งซุมื้อ แซ่บจ้ะ อากาศก็ร้อนเนาะค่ะ มากินเผ็ดใส่กัน อื้อหือ สุดยอด นี่ที่ฟางบ่ซั่วใส่เพราะว่าเส้นมันอืดไวจ้ะ พอเส้นมันอืดแล้ว มันเฮ็ดให้น้ำตำบักหุ่งเสียรสชาตินะจ๊ะ ก็เลยตำเค็มๆ ไว้ก่อน ซื้อข้าวปุ้นมาโลหนึ่ง โลละ 30 บาท มื้อหลังก็เอามาซาวน้ำปลาแดกกิน ยำ ช่วงปรับตัวจ้ะ ช่วงเอาน้องชะโลเข้าโรงเรียน แม่ก็สิเครียดๆแหน่ เพราะว่าตอนแรกเนาะ ช่วงแรกน้องก็สิไห้ซุมื้อ บ่อยากไปโรงเรียน เดี๋ยวนี้ก็พอดีขึ้นแล้วจ้ะ น้องบ่ไห้แล้ว น้องม่วนละ พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นถามมาเนาะ น้องชะโลไปไส ฟางตอบให้เนาะจ้ะ น้องชะโลไปเรียนแล้ว ไปเรียนหนังสือแล้ว เพิ่นพาท่อง ABC ท่องกอไก่ฮอดฮอนกฮูกแล้วจ้ะ อ่านเขียนระบายสี พี่น้อง กินแล้วเหงื่อมันเข้าตาแล้วมันแสบ อากาศมันร้อน แต่ว่าอยู่ในฮ่มก็เย็นสบายดีอยู่ แต่ว่าข้างนอกนี่แดดจัด แดดจ้าเลย ฟางก็เพิ่งย้ายเถียงนามานี่ มาไว้หน้าบ้านเนี่ย ย้ายไปย้ายมาอยู่นั่นล่ะ หาบรรยากาศใหม่ไปเรื่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าหม่องนั้นก็ติดแผงโซล่าร์ปลูกผักละ ปลูกผักหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอก อันนั้นก็งาม ผักหอม ผักหอม ผักอีตู่ ผักบวบ งามคือเก่า กระเทียมซอยแบบนี้ก็แซ่บอยู่ มันได้ยำ กุ้งครึ่งโลได้บักหลายนึง โลละร้อยเท่าใด 190 บ่ ผักบุ้งนายอดงามๆ เลยจ้ะ เก็บเอาอยู่ท่งนา บ่ต้องไปซื้อ ที่ตลาดเขาเจ้าก็เก็บไปขายเนาะ 5 บาท 10 บาท หม่องบ่มีก็บ่มีเด้อจ้ะ ผักบุ้งนาน่ะ แต่อยู่บ้านเฮามีก็ถือว่าโชคดีอยู่จ้ะ ยามมันฟางสิกินยำข้าวปุ้น ฟางก็เอา นี่ล่ะ เก็บผักอันนี้ล่ะ ผักบุ้งนี่ล่ะ มาลวกใส่ แซ่บเด้ มันหวานดี กินแล้วสายตาดีพร้อมนะจ๊ะ จากสายตาพร่ามัวนี่ กินผักบุ้งนี่ก็ดีขึ้นอยู่ ฟางมักเอามานึ่งใส่ปลาก็หวานดี โดนแล้วเด้อจ้ะ บ่ได้กินดิบ ห่างหายมาโดนละ มื้อนี้คิดจั่งใดแล้วอยากกิน อยากกิน ผักบุ้งกรอบๆ หวานๆ <coughs> มะเขือเทศช่วงนี้แพงค่ะ 10 บาทได้ห้าหน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย กินมันก่อน เสียดายมัน <laughs> ช่วงหน้านี้เนาะ มันน่าสิปลูกยากล่ะ ผักบุ้งเก็บยาวหลาย เสียดายใบมันไหมจ๊ะ ยอดมันยาว มื้อแลงว่าสิไปตลาดอยู่ ไปหาซื้อบักหอยมาต้ม กินกับตำบักหุ่ง บ่ได้กินโดนเติบละ เมนูเผ็ดๆ เมนูดิบๆ นี่ก็งดมาโดนแล้ว ข้าวบ่อยากมื้อนี้ กินข้าวปุ้นก็ส่ำข้าวแล้วเนาะจ้ะ ฟางบ่ค่อยมักกินตำบักหุ่งกับข้าวนะ แม่นอยู่ถ้ามีปิ้งไก่ มีปิ้งไก่นี่มักกินอยู่กับข้าว มันแซ่บ แต่ถ้าตำจั่งซี้ ฟางเน้นกินตำกินเล่นเท่านั้นน่ะ ผักบุ้งบ่มีไข่ปิงแล้วจ้ะ เก็บอยู่เทิงบก นี่แหละ อยู่ข้างคันฮั้วเนี่ย บ่มียาฆ่าหญ้า บ่มีสารเคมีเนาะค่ะ เพราะว่าอันมันอยู่ในที่ของเฮาอยู่ กุ้งหวานเนี่ย เอามากับกุ้ง บีบบักนาวใส่จักหน่อย ต้องคอยคนน้ำมันขึ้นมา ซดน้ำก็ได้ มักๆ ได้กินกระเทียม กินกับอันหมูกระทะเนื้อย่างเนี่ย ต้องซอยกระเทียมมากับเลย มันจะบาดปาก มันสิจาดปาก เผ็ดพอดีจ้ะ บ่เผ็ดแฮง ตัวนี้ กุ้งเบิดล่ะ เผ็ดพอดีพอดี บ่เผ็ดเกินไป รสชาติจัดจ้านพอดี มักบักพร้าวเผา มันหอมดี แกะง่ายพร้อมค่ะ กุ้งแบบลวกๆเอาก็แซ่บ ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเตรียมโตไปถ่าฮับคนน้อยก่อน เดี๋ยวสิจ่มให้แม่อีกว่าแม่บ่ไปฮับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยจ้ะ เดี๋ยวฟางสิพยายามหาเมนูแซ่บๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ ขอบคุณจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า